คนเลาะฟ้า
เรื่องราวลึกลับในผืนป่า มีอยู่มากมายไม่จบสิ้น ยากที่จะคาดคะเนได้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง ผู้ที่จะเข้าไปในป่าไม่ว่าจะเป็นพรานหรือชาวบ้าน ต้องรู้จัก แก้ปัญหาหรือวิธีเอาตัวรอดได้ อีกอย่างความชำนาญในการใช้อาวุธ ยิ่งถ้ามีวิชาอาคมด้วยแล้ว ย่อมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แต่สำหรับป่าแห่งนี้ อะไรก็ช่วยไม่ได้ นอกจากโชคชะตาเท่านั้น แม้พระธุดงค์ผู้ทรงศีลที่มีจิตสมาธิอันแก่กล้า ก็ยังไม่สามารถเอาตัวรอดได้แม้แต่รูปเดียว แต่ที่รอดมาได้ นั่นเป็นเพราะโชคชะตาโดยแท้ ป่าที่ดูโปร่งโล่งเหมือนไม่น่ากลัวอะไร แต่กลับดูดผู้คนให้หายวับเข้าไปอย่างลึกลับ บางครั้งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผู้คนที่ไปด้วยกัน ไป3คนหายไป2คน หรือไป2คนหายไป1คน ที่อยู่ก็วิ่งหนีป่าลาบเพราะตกใจทำอะไรไม่ถูก นอกจากรีบหนีไปให้พ้นบริเวณนั้น แล้วกลับมาบอกญาติพี่น้องและชาวบ้าน แรกๆก็ไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นไปได้ แต่พอเจอเข้าหลายราย เรื่องราวก็แผ่ขยายออกไปหลายหมู่บ้านที่อยู่ในผืนป่าแห่งนั้น จนไม่มีใครกล้าย่ำกายเข้าไปหาของป่าหรือล่าสัตว์ จึงกลายเป็นเรื่องที่ล่ำลือถึงป่าลับแลที่เคยได้ยินในหลายพื้นที่ แต่ป่าแถบนี้ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน หรืออาจจะเกิดจากประตูมิติหรือการกระทำของอะไรบางอย่าง ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ ที่สำคัญผู้ที่รอดกลับมาได้หลายคน กลับเสียสติพูดจาไม่รู้เรื่อง จนจับใจความไม่ได้แม้แต่คนเดียว แต่ไม่พบว่ามีผู้ที่รอดกลับมานั้นจะเป็นพระธุดงค์แม้แต่รูปเดียว จนต่อมาก็มีพระธุดงค์เข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งนี้อีก เป็นหลวงพ่อวัยประมาณไม่ถึง60 มาปรากฏอยู่ใกล้กับหมู่บ้านก่อนเข้าป่า ต้องการจะธุดงค์ผ่านป่าแห่งนี้ไปในวันรุ่งขึ้น เพื่อที่จะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง เพราะจะทำให้การเดินธุดงค์ของท่านไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมา ด้วยจิตที่มุ่งมั่นไม่ต่างจากพระธุดงค์รูปอื่นๆที่ผ่านมาทั้งหมด และไม่รู้สึกหวาดหวั่นกับภัยอันตรายใดๆแม้แต่ชาวบ้านจะเตือนว่าป่าแห่งนี้ไม่เป็นที่น่าผ่านเท่าใดนัก แต่ก็ไม่มีใครทัดทานหลวงพ่อได้ ทำได้เพียงนำอาหารแห้งที่สามารถอยู่ได้หลายวันใส่บาตรให้กับท่านไว้ฉันระหว่างทางเท่านั้น และเฝ้ามองจนหลวงพ่อเดินลับหายไปในป่า ไม่มีใครกล้าไปส่งท่านแม้แต่คนเดียว ขณะที่หลวงพ่อเดินลับไปแล้วนั้น ก็มีพรานหนุ่มในหมู่บ้านวิ่งตามเข้าไปด้วย โดยมีอาวุธปืนและย่ามที่ใส่อาหาร และมีดหมอที่พ่อทิ้งไว้ให้ติดตัวไปด้วย ชาวบ้านได้แต่ร้องบอกให้ระวังตัวและปลอดภัยกลับมา เพราะรู้จักนิสัยความดื้อรั้นของพรานหนุ่มดี ห้ามก็คงไม่ฟังอยู่ดี ชายหนุ่มที่วิ่งตามไปจนทันหลวงพ่อพระธุดงค์ และเดินตามท่านไปเงียบๆไม่พูดไม่จากัน คงจะรับรู้กันได้ถึงเป้าหมายที่จะไปพบเจอ หลวงพ่อเองท่านเคยได้ยินเรื่องลึกลับของป่าแห่งนี้มาบ้างแล้ว ว่าแต่เดิมนั้นไม่เคยมีเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน จึงอยากจะรู้ว่าเป็นการกระทำของอะไรกันแน่ ส่วนพรานหนุ่มนั้นมีชื่อว่าทิดเพียร ซึ่งเป็นลูกชายของหนึ่งในพราน ที่หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าเช่นกัน ด้วยว่ามีกันแค่สองคนพ่อลูก จึงไม่มีอะไรจะมาฉุดรั้งไม่ให้ออกตามหาพ่อได้ และเชื่อว่าต้องเป็นการกระทำของอะไรบางอย่างเป็นแน่แท้ ทิดเพียรนั้นเคยตามพ่อเข้าไปล่าสัตว์ในป่า มาตั้งแต่เริ่มโตเป็นหนุ่มและเติบโตมาจากป่าแห่งนี้ ที่เห็นพ่อล่าสัตว์มาตั้งแต่จำความได้ ไม่เคยเกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้เลย ไม่คิดว่าครั้งหลังสุด ที่ปล่อยให้พ่อไปล่าสัตว์ โดยที่ไม่ได้ตามไปด้วย เมื่อ6 เดือนก่อน จะเป็นการเห็นพ่อเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ยังเชื่อว่าพ่อยังจะสามารถเอาตัวรอดได้ เพื่อรอสักวันที่จะกลับออกมา หลวงพ่อกับทิดเพียรไม่รู้เลยว่า จุดไหนที่มีคนหายหรือเป็นปากทางเข้าเมืองลับแลนั่น เพราะผู้ที่เคยเห็น คนหายวับไปกับตา เกิดขึ้นหลายจุดมากในป่า ได้แต่เดินย่ำเท้าไปเรื่อยๆเท่านั้น จนสุดท้ายทั้งหลวงพ่อและทิดเพียร ก็หลุดเข้าไปอีกที่ที่แปลกตากว่าป่าที่เดินผ่านมาเมื่อครู่ ป่าที่ดูโล่งโปร่งกลับกลายเป็นป่ารกครึ้มทันที ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านที่เรียงรายไปทั่วป่า เหมือนไม่เคยถูกรบกวนมาเป็นร้อยปีพันปี มันใหญ่โตจนกิ่งก้านบางช่วงสามารถจะเดินข้ามหากันได้เลยทีเดียว ในผืนป่านั้นมองไปไม่ได้ไกลมากนัก เพราะไม้ใหญ่แทบจะปกคลุมจนมิด รู้สึกเย็นยะเยือกทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนจนร้อนแทบจะระอุ ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีแดดเหมือนเดิม แต่กลับมีแสงสว่างให้มองเห็นได้ทั่วป่า ทั้งๆที่ท้องฟ้านั้นมืดสนิท ไม่มีแม้เสียงสัตว์น้อยใหญ่ร้องให้ได้ยิน หลวงพ่อเอ่ยปากบอกกับทิดเพียรเบาๆว่านี่ไม่ใช่เป็นป่าลับแลแต่อย่างใด น่าจะเกิดจากผู้ที่มีอาคมเป็นผู้กระทำขึ้น ไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตาม และไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร บอกให้ทิดเพียรคอยระวังตัวไว้ อาจจะเกิดอะไรไม่คาดคิดได้ ท่านล้วงเอาสายสิญจน์ในย่ามออกมาเส้นหนึ่งกำไว้ในมือแล้วบริกรรมคาถาไปด้วยเดินไปด้วย เป่าพรวดพรวดแล้วส่งยื่นกลับมาให้กับทิดเพียรที่เดินตามหลังอยู่ไม่ห่าง ให้ผูกข้อมือเอาไว้เพื่อความปลอดภัย สายตาของทิดเพียรก็มองไปทุกทิศทุกทาง เชื่อว่าอาจจะเห็นพ่อและคนอื่นๆที่พลัดหลงเข้ามา ไม่รู้ว่าเวลาใดแล้ว หลวงพ่อบอกให้หยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มองขึ้นไปพบว่าเป็นต้นมะเดื่อขนาดยักษ์ที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน และเหมือนว่าจะมีอยู่ทั่วไปในป่าแห่งนี้ ลูกมันใหญ่เกือบเท่าไข่ไก่ ทิดเพียรลองหยิบลูกสีเหลืองที่หล่นลงมาบนพื้นมากัดกิน ก็พบว่ามันมีรสหวานชื่นใจอย่างประหลาด หลวงพ่อท่านปักกลดพักอยู่ตรงจุดนั้นเอง แล้วสั่งให้ทิดเพียรหาไม้แห้งที่อยู่ใกล้ๆตัวมาก่อไฟกันสัตว์ร้าย ห้ามแยกออกไปไกลเด็ดขาด เพราะอาจจะพลัดหลงหรือเกิดอันตรายได้ ได้ฟืนมาทิดเพียรก็รีบก่อไฟทันที เผื่อว่าอาจจะมีใครเห็นควันไฟบ้าง แล้วใช้มีดหมอที่ติดตัวมา ตัดเอาใบไม้มาสุมทำเป็นที่นอนใกล้ๆกับกลดของหลวงพ่อ ควันไฟเริ่มฟุ้งกระจายไปทั่วป่า ไม่รู้ว่าผู้คนและพระที่หลงเข้ามาหายไปไหนกันหมด หลวงพ่อท่านก็ทำพิธีกำหนดจิต ปักกลดของท่านจนเสร็จ ก็สั่งห้ามทิดเพียรออกจากบริเวณกลดในระยะ5 วาเด็ดขาด แล้วก็เริ่มนั่งวิปัสสนาทันที ปล่อยให้ทิดเพียรทำได้เพียงมองไปรอบๆ คอยเติมฟืนให้ไฟนั้นติดอยู่ตลอดเวลา เอาใบไม้แห้งมาสุมบ้างเป็นบางครั้ง เพื่อให้ควันนั้นเป็นสัญญาณ ไม่นานนัก ก็เหมือนกับว่ามีบางอย่างจับจ้องอยู่ โดยที่หลวงพ่อท่านรับรู้ได้โดยจิต จึงร้องถามไปทั้งๆที่ท่านยังนั่งสมาธิอยู่ ต้องการอะไรก็บอกมา ทิดเพียรก็คิดว่าหลวงพ่อท่านถามก็เลยตอบไปว่าไม่มีอะไรครับ หลวงพ่อบอกว่าถามผู้ที่เข้ามาเฝ้ามองอยู่ ทิดเพียรก็มองไปรอบๆก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ ก็คิดสงสัยว่าหลวงพ่อเห็นอะไรทำไมตนไม่เห็น หลวงพ่อบริกรรมพึมพำอยู่เพียงครู่เดียว ก็เป่าพรวดพราดออกไปด้านหน้า ปรากฏร่างของเสือโคร่งตัวเคืองยาวเกือบ6 ศอก ยืนจังก้าอยู่ ทิดเพียรตกใจร้องลั่น ยกปืนขึ้นยิงทันที ปัง แต่กลับไม่ระคายผิวเสือนั่นแม้แต่น้อย เสือนั่นมีดวงตาแดงฉานเหมือนกับไฟไม่มีผิด เสียงหลวงพ่อบอก มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือผู้มีวิชาอาคม ที่ใช้วิชาเสือสมิงผิดผีผิดครู เลยได้กลายเป็นเสือออกมาและคืนร่างเดิมไม่ได้ เลยสร้างอาณาเขตของตนขึ้นมาจากอาคม ทำให้มีคนพลัดหลงเข้ามาและออกไม่ได้ พระธุดงค์ที่หายไปทั้งหมด ก็ยอมละสังขารเพื่อเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิงนั่น เพื่อจะให้คนที่รอดออกไปได้ปลอดภัย เสือสมิงนี่เลยไม่ถูกพระธุดงค์เหล่านั้นทำร้าย แต่คนที่รอดออกไปกลับกลายเป็นคนเสียสติกันหมด ที่มันมานี่ก็หวังว่าจะมาคาบเอาหลวงพ่อไปกิน เหมือนอย่างเช่นทุกครั้งที่มันเคยทำ แต่หลวงพ่อยังไม่ยอมละสังขาร เหมือนกับพระธุดงค์หลายรูปที่ผ่านมา เพราะยังไม่ถึงวาระของท่าน และต้องการจะมาปลดปล่อยคนที่ยังหลงรอดอยู่ ให้ออกไปจากป่าแห่งนี้ เสือสมิงนี่ก็เอาไว้ไม่ได้ อาคมจะคลายก็ต่อเมื่อเสือสมิงตัวนี้ตายเท่านั้น ผ่านมาก็นับว่ามันโชคดีที่พระธุดงค์ทุกรูปมีเมตตา ไม่ยอมพรากชีวิตแต่ยอมสละชีวิตของตัวเองแทน แต่ครั้งนี้เสือสมิงนี่ถึงคราวแล้ว เพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับทั้งพระและชาวบ้านมาพอสมควร มันยังยืนจังก้ารอหลวงพ่อลุกขึ้นไปเป็นเหยื่อ ร้องคำรามลั่นด้วยอาการกระหายเลือดเนื้อ หลวงพ่อบอกให้ทิดเพียรส่งเอาลูกกระสุนมาให้ท่าน ลงอาคมให้ เพียงครู่เดียวก็ยื่นกลับมาให้กับทิดเพียร ไม่ต้องรอให้ท่านบอกเป็นการชี้นำ และเป็นการผิดศีลไปมากกว่านี้อีก ทิดเพียรยัดลูกกระสุนใส่ลังเพลิงแล้วยิงทันที ปัง เสียงดังลั่นสนั่นป่า ปนกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงเฮือกเดียว กระสุนปืนที่พุ่งเข้าระเบิดหัวอย่างแม่นยำ ด้วยระยะเพียง5 วาที่หลวงพ่อลงอาคมกำหนดจิตไว้ เสือสมิงนั่นก็ล้มฟุบกระตุกอยู่ 2-3 ทีก็เงียบสนิทตายลงทันที ร่างกลับกลายเป็นชายชราที่นอนจมกองเลือดอยู่ หลวงพ่อท่านเมตตาทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้เรียบร้อย และสั่งให้ทิดเพียรหาฟืนมาเผาร่างชายชรานั่นเสีย พอร่างมอดไหม้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดมิด ป่าทั้งป่ากลับคืนสู่สภาพปกติ แต่เป็นช่วงค่ำๆแล้ว อาคมถูกล้างไปจนหมดสิ้นกับการตายของชายชรานั่น ทิดเพียรเผลอหลับไป และตื่นมาเอาตอนสายๆ ตอนที่พ่อมาปลุก และดีใจจนบอกไม่ถูก ที่เห็นพ่อและชาวบ้านที่รอดกลับมาหลายคน แต่ไม่พบว่าหลวงพ่ออยู่ที่เดิมแล้ว ไม่รู้ว่าท่านจากไปตอนไหน พ่อของทิดเพียรเล่าว่า พากันใช้ชีวิตอยู่แต่บนต้นไม้ โดยช่วยกันทำนั่งห้างอยู่รวมกันหลายคนใกล้ๆกัน กินแต่ลูกมะเดื่อแทนน้ำและอาหาร คิดว่าคงจะไม่มีทางรอดกลับออกมาได้แน่ เพราะปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือสมิงตัวนั้นได้ ต่อมาได้ข่าวว่าชายชรานั่นเดินทางมาไกล เหมือนกับนักพรต จนกลายมาเป็นเสือสมิงอยู่ที่ป่าแห่งนี้ จนคืนร่างไม่ได้ตามที่หลวงพ่อบอก เพราะก่อนที่จะเกิดเรื่องเคยมีพรานหลายคนมาเห็นก่อนหน้านั้น
ไว้พบกันใหม่ <laughs>